มาดูครับว่า เรื่องราวของกฎใหม่สำหรับ MotoGP นั้นมีทิศทางอย่างไรบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไม่เป็น Official แต่ว่ามีการพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้ว แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ในฝั่งของ สมาคมผู้ผลิตนะครับ ใน MotoGP เนี่ยก็คือ Ducati Honda Yamaha เค ที เอ็ม แล้วก็ Aprilia นะครับ ได้เข้าไป ประชุมกันหลายรอบแล้วในเรื่องนี้นะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยคนที่เสนอให้ทำการ downsizing เครื่องยนต์ลงมานะครับเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเล็งไว้ปี สองพันยี่สิบแปด นะครับแต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยออกมาว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด อันนี้คือยังไม่ได้ confirm นะครับ ดูคาติเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับแล้ว Honda กับ Yamaha ก็เอาด้วย แต่ว่าค่ายก่อนหน้านี้ที่ที่ไม่เอากับเขาเลยที่ไม่เห็นด้วยเลยจริงๆก็คือ Aprilia นะครับเพราะว่า Aprilia เพิ่งจะเริ่มต้นลงทุนกับโปรเจกต์ MotoGP มานะครับดังนั้นเนี่ยการจะ downsizing ลดเครื่องยนต์ลงมานะครับมันต้องใช้งบมหาศาลที่พวกเขาต้องลงทุนเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับดังนั้น Aprilia ก็ไม่ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ Aprilia ก็ไปล็อบบี้ เค ที เอ็ม นะครับบอกว่าเอ้ย you ยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเออเนี่ยเทคโนโลยีเนี้ยมันก็โอเคอยู่แล้ว พัน ซีซี จะเปลี่ยนทำไมนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับพิทไบเรอร์ในฝั่งของ เค ที เอ็ม นะครับก็ได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าทิศทางในการที่จะ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใน อนาคตนะครับ ลงมา แปดร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ย เค ที เอ็ม เปลี่ยนความคิดแล้วนะครับเปลี่ยนความคิดมาเห็นด้วยว่าต้องการที่จะลดลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนกันนะครับดังนั้นไอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับมันจะเป็นอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยคือ แนวโน้มนะครับแนวโน้มแล้วก็แนวทางคือจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนขนาดความจุเครื่องยนต์นะครับจาก พัน ซีซี ลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ในนั้นก็มีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วบรรดาค่ายผู้ผลิตเขาจะสามารถ ทำความเร็วแล้วก็ความแรงเครื่องยนต์ ได้หรือไม่นะครับตรงนี้เนี่ยดูคาติเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะครับดังนั้นดูคาติย่อมที่จะ ไม่มีความกังวล หลายค่ายก็จะ ไม่มีความกังวล นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าหลายคนกังวลกับเรื่องของขนาดความจุกระบอกสูบที่เล็กลงนะครับจาก พัน ซีซี ลงเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วมันจะไม่แรงนะครับผมจะยกตัวอย่าง Formula วัน ให้ดู Formula วัน นะครับจาก วี สิบสอง วี สิบ วี แปด ปัจจุบันเหลือ วี หก นะครับ วี หก Turbo Hybrid แต่ทำไมเครื่องยนต์มันแรงแล้วก็สถิติเวลาต่อรอบมันเร็วกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างง่ายๆตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเครื่องยนต์เล็กลงนะครับ สิ่งที่จะเพิ่มตามเข้ามาก็คือการเพิ่มรอบเครื่องยนต์ให้มันสูงมากขึ้น นะครับ ตรงนี้เนี่ยบรรดาค่ายผู้ผลิตไม่ห่วงเรื่องแรกนะครับ ทุกคนเห็นด้วย อาจจะต้องดูว่า Aprilia เห็นด้วยหรือไม่ นี่แหละครับ Aprilia ตอนนี้ยังไม่มีการออกมาพูดถึง แนวโน้มในทิศทางของ Aprilia นะครับ เพราะว่า เค ที เอ็ม เนี่ยเดิมที Aprilia ไปล็อบบี้ไว้ว่าเอ้ยเอาเหอะเอาของเดิมนี่แล้ว แต่ว่า เค ที เอ็ม ตอนแรกบอกไม่เอานะครับ แต่ตอนหลังอ่ะเอาด้วยแล้วนะครับ ดังนั้น สี่ ค่ายเห็นด้วยนะครับ Ducati เค ที เอ็ม อ่ะ Ducati เค ที เอ็ม Honda แล้วก็ Yamaha เอาด้วย นะครับ ที่จะลดลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี จากเดิมที่บอกว่า สองพันยี่สิบแปด ตอนนี้ข่าวล่าสุดบอกมาจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม ปีข้างหน้า ถ้ามันจะต้อง ลดจริงๆ มันต้องรีบประกาศในเร็วๆนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการทำเครื่องยนต์ในช่วงเวลาเนี่ยมันต้องใช้อย่างน้อยปีกว่าๆถึงจะถึงจะมีข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ Aprilia ต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับ ข้อแรกเครื่องยนต์นะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือเรื่องของ Aerodynamic ที่ผมเปิดภาพของ Aprilia มานะครับ เพราะว่า Aprilia เป็นหนึ่งในค่ายที่มีชิ้นส่วน Aero ที่โหดจริงๆ แล้วก็เยอะมากนะครับ มีความต้องการที่จะลดอุปกรณ์ Aerodynamic ลง ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแบนปีก แบน winglet แบน sidepod แบน downwash หรือแบนอะไรต่างๆออกไป แต่จะลดจำนวนแล้วก็ลดขนาดลงมา ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคาร์เมโล เอสเปเรต้าเคยออกมาพูดว่าการตัด ชิ้นส่วน Aerodynamic ออกอาจจะ คงเหลือไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะให้คงเหลือไว้แค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องรอกฎของการแข่งขันประกาศออกมาอีกทีหนึ่ง นี่เป็นส่วนที่หลายทีมเห็นด้วย โดยเฉพาะ เค ที เอ็ม นะครับ เค ที เอ็ม บอกว่า เมื่อเขามองจากการพิจารณากฎแล้วนะครับ การลดขนาดเครื่องยนต์ลงมานะครับ มันจะทำให้คุณสามารถไปพัฒนาส่วนอื่นได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นมุมมองของแต่ละค่ายนะครับ ว่าพอลดขนาดเครื่องยนต์ลงมาเนี่ย การพัฒนาเทคโนโลยีด้านอื่นนะครับ ไม่ว่าเป็น traction control ระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบสั่งการ หรือว่าระบบเรื่องของอะไรต่างๆ นานาให้ มันมีความเร็วเท่าเดิมนะครับ มันเป็นเรื่องของความท้าทายในเรื่องของนวัตกรรม นั่นคือสิ่งที่ทุกค่ายมองเหมือนกัน ขณะที่ค่ายที่ ยังไม่ได้ปรับไปสู่เครื่อง วี โฟร์ เหมือนคนอื่นเขา ก็คือเนี่ยครับ Yamaha Yamaha เป็นค่ายเดียวที่ยังคงใช้เครื่องยนต์ inline เอ่อ four inline cross plane นะครับ ก็คือ สี่ สูบเรียงอยู่ แล้วณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนนะครับ เมื่อกฎใหม่มาแบบนี้ Yamaha จะเอาอย่างไรนะครับ จะเปลี่ยนไปเครื่อง วี โฟร์ เหมือนเพื่อนๆหรือไม่ หรือการเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มันเล็กลงอาจจะมาเข้าทาง Yamaha ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยต้องต้องตั้งข้อสังเกตกันไว้ก่อนนะครับว่า วี โฟร์ จะยังครองความยิ่งใหญ่ในยุคที่ downsizing เครื่องยนต์ลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี หรือไม่ หรือทิศทางต่างๆมันจะเหวี่ยงกลับไปอยู่กับเรื่องของเอ่อรถแข่งที่ใช้สูบเรียงอย่าง Yamaha แค่เพียงค่ายเดียวในตอนนี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Yamaha ยังไม่ได้มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง วี โฟร์ ในช่วงเวลาปี สอง ปีนี้นะครับ ที่หลายคนถามเข้ามาว่าต้อง วี โฟร์ เท่านั้นถึงจะสู้ได้ เพราะมันมีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎไปสู่ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าเขามาเปลี่ยนตอนนี้เป็น วี โฟร์ แล้ว พัน ซีซี เสียไม่คุ้ม เสียไม่คุ้มได้นะครับ เพราะว่าลงทุนปีนี้ปุ๊บอีก สาม ปีเปลี่ยนแล้ว นั่นคือสิ่งที่ Yamaha รออยู่ แล้วก็ต้องมารอดูนะครับว่า Yamaha จะมองอย่างไรกับทิศทางตรงนี้นะครับ สองเรื่องเลยนะ เรื่องแรกเครื่องยนต์ เรื่องที่สอง Aerodynamic ที่จะลดลงมานะครับ อาจจะตัดออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตัดออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้แบนระบบนี้ออกไปนะครับ ทีนี้ครับก็มีในส่วนของเอ่อที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ชื่อว่า Ride Hight Device นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยดูคาติเขาเริ่มใช้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็คือเอ่ออุปกรณ์ Ride Height Device ด้านหลัง แล้วก็อุปกรณ์ช่วยออกตัวที่กดรถให้ต่ำลงไปนะครับทำงานควบคู่กับ Launch Start และก็ระบบการเพิ่ม torque การจุดระเบิดในการออกตัวนะครับ แรกเริ่มเดิมทีมันถูกใช้งานแค่กับการออกตัวเท่านั้นนะครับ แล้วพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับดูคาติเริ่มใช้ระบบนี้กับการใช้งานระหว่างการแข่งขัน คือใช้เมื่อก่อนจะออกจากโค้งนะครับ โดยเฉพาะช่วงระยะที่มันมีทางตรง มีระยะสักนิดนึงนะครับ เวลาที่เปิดการเร่งมันจะทำให้รถมันมีแรงกดมี downforce ไม่ทำให้ล้อนั้น spin ทิ้ง นั่นคือสิ่งที่ดูดูคาติเอามาใช้ หลังจากนั้นครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะใช้มาแล้ว พอมาสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ดูคาติก็ปรับมาใช้นวัตกรรมใหม่ครั้งหนึ่งก็คือ Front Ride Height Device จาก Rear Ride Height Device อย่างเดียวก็มี Front Ride Height Device ก็คือล้อหน้าด้วยนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ดูคาตินั้นได้เปรียบคู่แข่งมากขึ้นไปอีก จนระบบ Front Ride Height Device มาอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยถูกแบนออกไป ห้ามใช้ ดูคาติก็ออกมาโวยอ่ะ ก็ออกมาบ่นนะครับว่าโอ้ทำไมถึงต้องตัดโอกาสพวกเขาขนาดนี้ ทั้งๆที่นั่นเป็นเรื่องของเอ่อ โน้ตฮาว นวัตกรรมนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพัฒนาแล้วคุณจะให้พวกผมทำรถแข่งมาทำไม MotoGP มันคือพื้นที่ในการพัฒนานวัตกรรมอยู่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับ แล้วระบบนี้เนี่ยทั้ง Front Ride Height Device ถูกตัดออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีนี้มันยังคงไว้ซึ่ง Rear Ride Height Device อยู่ ก็คืออุปกรณ์ปรับความสูงต่ำที่ล้อหลังนะครับ หลังจากนั้น สิ่งที่ระบุเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ คือในปี สองพันยี่สิบเจ็ด MotoGP Dorna เอฟ ไอ เอ็ม ต้องการที่จะตัดอุปกรณ์ที่ใช้ชื่อว่า Ride Height Device ออกไป ที่ล้อหลังนะครับ ไม่ใช่แค่ล้อหน้าอย่างเดียวแล้วนะ ก็คือแบนอุปกรณ์ชิ้นนี้ทิ้งไปเลย จะไม่ให้ใช้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เหตุผลคือมันไม่ได้มีส่วนที่จะเอาโน้ตฮาวหรือว่าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยไปใช้กับรถที่จะผลิตออกมาในท้องตลาด ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ คือ Ride Height Device ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันใช้สำหรับในช่วงออกตัวก็คือกดรถให้ต่ำลงนะครับ แล้วก็ในช่วงที่นักแข่งต้องการจะเปิดคันเร่งนะครับ ช่วงที่ใช้ torque เยอะๆ ให้รถมันเตี้ยลงเพื่อมีแรงกดอยู่กับพื้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้แบบอัตโนมัติ นักแข่งจะต้องเป็นคนควบคุมด้วยตัวเองนะครับ เปิดปิด Ride Height Device เองนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าระหว่างเนี้ยทำไมนักแข่งโว้กดปุ่มนู่นปุ่มนี่นั่นแหละครับคือที่มา ก็เป็นเรื่องราวของแนวโน้มของกฎใหม่ที่ที่เตรียมจะประกาศใช้นะครับ แต่ณตอนนี้ยังยังเป็นแค่เพียงกระแสข่าวแล้วก็การออกมาคาดการณ์อยู่ แต่การออกมาคาดการณ์ในปัจจุบันนะครับ การรายงานข่าวของของสื่อในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเข้าถึงเข้าถึงข่าวได้มากขึ้น พอเข้าถึงข่าวมากขึ้นครับ ความแม่นยำของไม่ว่าจะเป็นข่าวลือนะครับ ข่าวการเซ็นสัญญา หรือว่าทิศทางต่างๆที่ที่มันเป็นวงในเนี่ยการรายงานข่าวมันมันเริ่มมีความแม่นยำมากขึ้น ดังนั้นก็มีความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง แต่แค่เพียงยังไม่ยังไม่มีการ confirm เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าการพูดคุยหลังจากนี้นะครับ ห้า ค่ายผู้ผลิตจะเป็นอย่างไร แล้วก็ทั้ง Dorna แล้วก็ เอฟ ไอ เอ็ม เองนะครับ มองว่าการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยนะครับพอพอเครื่องยนต์มันเล็กลงมานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ มันถูกมันถูกตัดออกไป มันก็ทำให้งบประมาณในการทำทีม งบประมาณในการพัฒนารถ หนึ่ง คัน มันบีบลดลงมา คือในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง Formula วัน หรือรายการอื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นต้นแบบเป็นโมเดลในการพัฒนารถนะครับ Formula วัน เนี่ย บีบงบประมาณในการพัฒนารถลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะดูตามอัตราส่วนเราจะเห็นว่าทุกๆปีเนี่ยงบประมาณของของการพัฒนารถมันจะถูกบีบลงมานะครับแล้วก็ก็จะจำกัดเรื่องโทเค็นในการ ในการอัปเกรดรถแต่ละปีว่าใช้ได้กี่โทเค็นนะครับอย่างเช่น MotoGP เองก็มีโทเค็นอยู่คือ เอ่อในส่วนของทีมที่ทีมที่อยู่ใน tier tier สูงสุดอย่างดูคาติเนี่ยเครื่องยนต์ห้ามห้ามทำอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน Aerodynamic ได้แค่ครั้งเดียว นะครับชิ้นส่วนต่างๆก็จะตามลดหลั่นสัดส่วนกันไปแต่ว่าณตอนนี้ยังมีแค่ Yamaha กับ Honda ที่ได้สิทธิ์ที่เป็นที่ใช้ชื่อว่า Concession Concession System ใหม่ พวกเขาถูกปรับอยู่ใน tier ต่ำสุดนะครับ ประวัติศาสตร์เลยที่ Yamaha Honda มาอยู่ในยุคที่ ที่ต่ำสุดใน MotoGP นะครับเป็นรอง ดูคาติเป็นรองแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นรองทั้ง เค ที เอ็ม แล้วก็ Aprilia Honda กับ Yamaha เนี่ยคือได้สิทธิ์แบบเต็มๆนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ที่ พัฒนาได้ตลอดทั้งฤดูกาล นะครับแล้วก็ ส่วนของ Aerodynamic ที่เปลี่ยนได้เยอะกว่าคนอื่นเขานะครับรวมไปถึงสิทธิ์ในการทดสอบแบบ private testing แบบไม่อั้นโดยที่ให้นักแข่ง Official นักแข่งที่ลงแข่งตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยไป ไปมีส่วนร่วมในการทดสอบนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย มีรายงานว่าลูก้ามารินีเองก็เข้าร่วมทดสอบกับทีม test ของของ Honda ด้วยที่เคเรสนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในแผนที่ทาง Honda นั้นเริ่มทำแล้วแต่ Yamaha ยังไม่เห็นเลย กับการเริ่มต้นนะตรงนี้นะครับก็ต้องก็ต้องมาว่ากันดูนะครับ Honda ทุ่มเต็มที่แน่นอนในการกลับมาแต่ว่า Yamaha ก็ต้องทุ่มเหมือนกัน แต่หน้าที่นี้เนี่ยแผนของการทดสอบมันต้องมันต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ นักแข่ง Honda ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือมีสี่คนที่เป็น Official นะครับสี่คนเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะลง test ได้ส่วนนักแข่ง Yamaha มีสองคน ทั้งกวาตาโร่แล้วก็อเล็กซ์รินก็มีสิทธิ์ลง test ได้แต่เท่าที่เห็นยังยังไม่มีแผนหรือว่ายังไม่มี plan สำหรับ Yamaha ออกมาว่าจะให้กวาตาโร่หรือว่ารินเนี่ยลง test ไหมนะครับ นะก็มาว่ากันดูนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในส่วนของ กฎใหม่ที่ที่อาจจะนะครับอาจจะมีการประกาศใช้เร็วๆนี้ การประกาศใช้เนี่ยก็จะมีไม่ สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ สองพันยี่สิบแปด นะครับแล้วถ้าประกาศก็ต้องมีระยะให้นิดนึงอย่างน้อยๆคือ สอง ปีกว่าๆนะครับมันมันจะต้องมีเวลาในการพัฒนาแล้วว่าแล้วก็เวลาในการเตรียมตัวด้วยแล้วนั่นก็เป็นความต้องการที่อยากจะให้ค่ายผู้ผลิตใหม่ๆก้าวเข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ย MotoGP ก็มีการเล็งนะครับพูดถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Kawasaki ด้วย แต่ว่าทีมที่มีแนวโน้มที่จะก้าวเข้าไปมากที่สุดก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเพราะว่า Kawasaki ส่วนตัวผมมองนะผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยงบ งบในการทำมอเตอร์สปอร์ตพวกเขาไม่ได้เยอะเหมือนเดิม เพราะดูง่ายๆคือ แม้กระทั่งทีมในประเทศไทยไม่มีทีมระดับภูมิภาคในเอเชีย ก็ไม่มีทีมโรงงานของของเอ่อ ของคาวาซากิ นะครับ ตอนนี้มีทีม Official อยู่แค่ในใน World เอส บี เค เท่านั้นเอง ในฝั่งของ British Superbike ผมไม่ได้ตาม แล้วก็ในฝั่งของเอ่อ ฝั่งของ เอ เอ็ม เอ Superbike ในฝั่งอเมริกาเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนๆมีข้อมูลก็เอามาฝากกันหน่อย
New Honda Giorno Plus
สไตล์โดดเด่น เห็นแล้วสะดุดตายิ่งกว่า
Up Look แฟชั่นจะโมเดิร์นหรือวินเทจก็ปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร และออกไปให้โลกจดจำ
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.